สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำไรแดงแบบคนที่ มีพื้นที่น้อยนะครับ ผมจะย่อวิธีการทำ จากบ่อใหญ่ๆที่ผม ทำคลิปวิดีโอสอนไว้นะครับแต่ว่าอาจจะบ่อใหญ่ก็อาจจะมีปัญหาสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีพื้นที่ใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็เลยลองระบบจากบ่อใหญ่นะครับแต่มาย่อให้เป็น แบบเล็กๆแบบเล็กๆแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่จะ เพาะปลาสัก1คอกหรือ2คอกก็น่าจะ พอจะมีลูกไรไว้ให้ อนุบาลลูกปลาได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับ สำหรับอุปกรณ์อย่างแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆต้องเตรียมไว้นะครับก็คือกระมังนะครับ กระมังพลาสติกนะฮะหรือใครมี เป็นรองปูนหรือว่า อะไรก็ได้ครับที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับแต่ว่าอยากให้มันเป็นภาชนะที่จุน้ำได้ค่อนข้างมาก หน่อยนะครับอย่าให้มันเล็กเกินไปนะครับเพราะว่าปริมาณไรแดงมันก็จะ ได้น้อยนะครับ อย่างกระมังที่ผมเตรียมมาใบนี้นะครับมันจะจุน้ำได้ประมาณ40ลิตรนะครับ40ลิตร ก็ ราคาที่ซื้อมาก็ใบไม่เกิน100 บาทนะครับ มาดูกันว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมก็ อย่างแรกเลยก็คือ ส่วนผสมนะครับที่เราจะต้อง มีนะครับ คืออย่างแรกก็คือปุ๋ยนะครับปุ๋ยยูเรียนะครับ นี่ปุ๋ยยูเรียปุ๋ย4สูตร4600นะครับ อันนี้ปุ๋ยนานะครับปุ๋ยสูตร15สูตรเสมอครับ15อันนี้รำละเอียดนะครับ รำละเอียด นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ หัวเชื้อน้ำเขียว ผมเตรียมไว้ที่ ประมาณ 1.5 ลิตรนะครับหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ แล้วก็มีช้อนตวงนะครับช้อนตวงอาจจะเป็นนะครับ ช้อนชานะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเป็นช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้สำหรับไว้ตวงรำ นะครับแต่ช้อนชาเราก็เอาไว้ตวงปุ๋ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันว่ามันจะต้องใช้ส่วนผสมเท่าไหร่นะครับ สำหรับ กระมังนี้นะครับมันจะจุน้ำได้40ลิตรใช่ไหมครับ ผมจะใช้ปุ๋ยนะครับยูเรียนะครับ 1ช้อนชานะครับ1ช้อนชาอย่างนี้นะครับ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ปุ๋ย สูตร15ก็เหมือนกันครับ1ช้อนชาต่อน้ำ10 ลิตรนะครับแล้วก็ รำนะครับ1ช้อนโต๊ะเลยครับ1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ส่วนในกระมังนี้บรรจุ40 ลิตรใช่ไหมครับ บรรจุ40 ลิตรเราก็จะใช้ปุ๋ยประมาณ4ช้อนชานะครับ แล้วก็ใช้รำ ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับ โอเคง่ายๆอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนจำไว้ว่าถ้า ภาชนะของเพื่อนเพื่อนๆนะครับบรรจุน้ำเท่าไหร่แล้วก็นั่นนะครับคำนวณไปก็คือ1ปุ๋ย1ช้อนชาต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ส่วนลำ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรนะครับง่ายๆ แต่ส่วนอีกอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะขาดจะไม่ได้เลยนะครับคืออย่างที่ผม ทำบ่อใหญ่ผมจะมีถุงผ้านะแต่อันนี้เป็นบ่อเล็กผมก็จะย่อถุงผ้าลงมาครับในขนาดเล็ก ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยเอารำใส่ไป นะฮะ ในถุงผ้าแบบนี้นะครับแต่ส่วนเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีถุงผ้านะครับก็ลองใช้เป็น กระชอนนะครับกระชอนตักปลาก็ได้คือเราไม่ต้องการให้ไอ้กากนะครับกากรำเนี่ยฮะมันลงไปอยู่ ในกระมังที่เราผลิตน้ำเขียวด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนเลยนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับการผลิตน้ำเขียวก็คือเรา เมื่อเราคำนวณปุ๋ยรำได้แล้วนะครับเราก็เอามาใส่ถุงอย่างนี้นะครับหรือเพื่อนไม่มีถุงอย่างนี้ก็ใช้ กระชอนตักปลานะครับแล้วก็เทปุ๋ยรำใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็แช่ไว้สักครู่หนึ่งนะครับอันนี้ผมได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะลืมบอกนะครับคือน้ำเราไม่ต้องใส่จนเต็มกระมังนะครับ เราใส่น้ำสักประมาณถ้า อย่างกระมังผมเนี่ยมันจุ40 ลิตรใช่ไหมครับ ผมจะใส่น้ำไปสักประมาณ15ถึง20 ลิตรแค่นั้นนะครับ มาดูแล้วเราก็เอา ปุ๋ยรำที่เราเตรียมไว้แล้วนะแช่ลงไปฮะ แล้วก็บีบนิดหน่อยครับ นะฮะจะสังเกตเห็นมันจะมี น้ำขาวๆของปุ๋ยรำของอะไรเนี่ยออกมาฮะ นะฮะ แต่กากมันยังคงอยู่ในถุงนะฮะไม่ให้มันหลุดลงไปนะครับ น้ำมันจะออกเป็นขาวๆครับ นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็เอาน้ำเขียวที่เราเตรียมไว้นะครับคือน้ำเขียวเนี่ย ผมอยากจะ แนะนำว่าเราควรจะหา นะครับ น้ำเขียวเนี่ยมาจาก กรมประมง ฮะหรือไม่ก็ฟาร์มที่เขาเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับ อย่าไปเอาน้ำเขียวที่เราไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ตัวอาหารของไรแดงหรือเปล่านะครับ เพราะงั้นมันจะเป็นการเสียเวลาในการทำเพราะว่าทำแล้วบางทีอาจจะไม่ได้ผลนะครับ เราก็ เอาน้ำเขียวที่เตรียมไว้นะครับ คือน้ำเขียวเนี่ยมันผมเตรียมไว้ 1.5 ลิตรแต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนมีมากกว่านี้ก็ใส่ได้เลยนะครับใส่มากแค่ไหนก็ได้นะครับ ยิ่งใส่ไว้มากมันก็จะยิ่งทำให้น้ำเขียวเนี่ยโต ขยายเร็วนะเขียวเร็วน้ำที่เราเตรียมไว้เขียวเร็วเร็วเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้ามีน้อยกว่านี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ที่เรามีเราก็เติมไว้อย่างนี้ครับ เติมไว้เลยนะครับ แค่นี้ครับ ส่วน เดี๋ยวลำพวกกากลำอะไรเราก็ เอาไปทิ้งนะครับอย่าให้มันมีกากลงไปแค่นั้นเองครับนะฮะ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยุ่งยาก นะ ส่วน เดี๋ยวเราก็ พอจบขั้นตอนนี้เราก็ต้องรอแล้วนะครับ เราจะดูว่าเราจะใช้เวลา ที่จะทำให้น้ำเขียวมันเขียวได้กี่วันนะครับ ส่วนกระมังหรือว่าพื้นที่ที่เพื่อนๆทำนะผมแนะนำว่ามันจะต้องโดนแดดเกือบ 100% นะครับ ในช่วงกลางวันนะครับ เพราะว่าแดดมันจะเป็นตัวเร่งทำให้น้ำเขียวเขียวได้เร็วนะครับไม่ควรจะไปอยู่ ในร่มนะครับ หลังจากที่ผม ทดลองหมักหัวเชื้อน้ำเขียวนะฮะในกระมัง ไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับก็เจอปัญหานะครับว่าน้ำมันไม่เขียวนะครับคิดว่ามันมีปัญหาอยู่ 2 อย่างนะครับอย่างแรกก็คือส่วนผสมปุ๋ยที่ผมให้ไปที่แรกครับมันเข้มข้นเกินไปนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำเน่าแล้วก็น้ำเขียว มันตายนะครับหัวเชื้อน้ำเขียวมันตายผมก็เลยทดลองใหม่เดี๋ยวยังไงผมอัปเดตไว้ให้หน้าจอนะครับอย่างที่2นะครับ ก็คือ อุณหภูมิแดดมันร้อนเกินไปนะครับที่เราไปวางไว้กลางแจ้ง มันก็จะทำให้น้ำเขียว ตายด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องแก้ไขโดยเราต้องหาวัสดุพรางแสง นะครับ ไม่ให้มัน น้ำมันอุณหภูมิมันร้อนเกินไปนะครับ หลังจากที่เราหมักน้ำเขียวนะครับ จนน้ำเริ่มเขียวแล้วนะครับเราให้เพื่อนๆนะครับ เติมปุ๋ยแล้วก็รำลงไปอีกนะครับตาส่วนเท่ากับ ที่ผมอัปเดตไว้บนหน้าจอนะครับ แล้วก็เติมน้ำครับจนเต็มนะครับทิ้งตากแดดรอไว้1วันนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเอาน้ำเขียวชุดนี้ไปขยายทำลูกไรต่อนะครับ จริงๆแล้วมันจะค่อนข้างนานสักหน่อยนะฮะไอ้สำหรับหัวเชื้อน้ำเขียวแรกนะครับ ที่เราทำครั้งแรกเนี่ย อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยประมาณ 4-5 วันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆหาหัวเชื้อน้ำเขียวได้ปริมาณมากนะครับ มันจะลดเวลาที่เราจะต้องรอนานๆนะครับ ก็อาจจะเหลือแค่วัน2วันก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆหาน้ำเขียวได้ประมาณสัก10 ลิตร 20 ลิตรเลยฮะเอามาขยายเอามาทำหัวน้ำเขียวต่อเนี่ยฮะมันก็จะทำให้ทำได้เร็วนะครับแต่ถ้ามีน้ำเขียวน้อยๆเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ หลายๆวันฝ่ายน้ำมันจะเขียวนะครับ ก็ยัดพื้นที่ไว้หน่อยฮะระวังช่วงนี้ฝน ถ้าช่วงฝนตกนะครับน้ำมันจะล้น นะฮะ อันนี้เราก็รออย่างเงี้ยนะฮะรอเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะเอา ถ่ายน้ำเขียวจากอันนี้ฮะไปทำลูกไรนะครับหลังจากเมื่อวานนะครับที่เราได้เตรียมน้ำเขียวไว้แล้วนะครับ วันนี้เราก็พร้อมนะครับที่เราจะเอาหัวน้ำเขียวนั้นนะครับเอามา แบ่งขยายนะครับ เพื่อจะผลิตไรแดงนะครับ ก็ให้แบ่งน้ำเขียวเป็น3ส่วนนะฮะในกระมังหัวเชื้อน้ำเขียวแบ่ง น้ำเขียวเป็น3ส่วนนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาแบ่งลงกระมัง แรกแล้วอีกส่วนหนึ่งก็มาแบ่งเป็นกระมังที่2นะครับ คือเราจะได้ หัวน้ำเขียวที่จะมาเพาะ ไรแดงเนี่ยครับคือ2กระมังนะครับ พอเราแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำให้เต็มเลยนะครับ เติมน้ำในกระมังที่เราแบ่งหัวเชื้อมานะให้เต็มเลยนะครับ ไม่ต้องเพิ่มปุ๋ยเพิ่มรำแล้วนะครับ เราเติมน้ำให้เต็มนะครับคือหลังจากเติมน้ำเต็มแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้วันหนึ่งเลยครับ คือให้น้ำเขียวมันบูมนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นเราถึงจะมาปล่อยเชื้อไรนะครับ เพื่อนๆต้อง พอทำเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต้อง เตรียมหัวเชื้อน้ำเขียวไว้ เพื่อวันต่อไปอีกนะครับ ก็คือรอบมันก็จะเหมือนเดิมนะทำหัวน้ำเขียวเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่ฮะระหว่างวันน้ำเขียวก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะหัวเชื้อน้ำเขียว วันถัดมานะครับวันถัดมาแล้วก็เอา เชื้อไรแดงนะครับ ปล่อยลงไปนะครับกระมังประมาณนี้ก็ใส่ประมาณสัก1ช้อนชานะครับที่เราปล่อยลงไปวันที่2แล้วมันก็จะเริ่มขยายตัวแบบนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นวันที่3นะครับสังเกตดูว่าน้ำเขียวที่เราเคยมันเคยเขียวอยู่ในกระมังก็จะเริ่มจางไปแล้วนะครับเป็นสีน้ำตาลแล้วคือวันนี้เราก็จะตักไรแดงเนี่ยครับใช้ได้แล้วนะครับ เราจะรวบรวมไรแดงตรงนี้ครับ ก็เอาไปอนุบาลลูกปลาตามที่ เพื่อนๆเพาะลูกปลาไว้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นะครับอันนี้คือขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนะครับ ครับก็ปริมาณมันจะไม่มากเท่าไหร่นะครับประมาณ มันก็จะขยายตัวประมาณ 3-4 เท่า 5 เท่าแล้วแต่ฮะเนี่ยได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะฮะจากปล่อย1ช้อนชานะครับเอามาอนุบาลลูกปลา ที่เราเพาะไว้นะ คือถ้าเรามีลูกไหลที่มันมีเราเพาะได้เองลูกไหลที่มีคุณภาพนะครับเราก็จะได้ลูกปลาได้ สัตว์เลี้ยงที่เราเพาะไว้มันก็จะมีคุณภาพตามนะครับ ก็ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าวิดีโอชุดนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับมือใหม่ นะครับแล้วก็คนที่มีพื้นที่น้อยนะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้ามีปัญหาหรือว่ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะครับหรือว่าโทรมาถาม ได้นะครับยินดีตอบ คำถามนะครับเท่าที่จะมีความรู้ตอบได้นะครับหรือว่าอยากให้ผม ทำคลิปวิดีโอเรื่องอะไรนะครับก็ยังไงช่วยคอมเมนต์ไว้บ้างนะครับผมจะได้มีแนวทางเราไป หาความรู้แล้วก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกันไว้บ้างนะครับ ก็อย่างสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ